สวัสดีครับวันนี้บอนไซพรีวิวนะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการทำบัวบกโขดนะครับปลูกบัวบกโขดยังไง นะครับให้มันเตี้ย มันสั้นนะครับไม่ให้มันยาวนะครับหลายท่านนะครับ ก็เวลาเลี้ยงบัวบกโขดก็จะเจอปัญหานะครับว่า มันยาวนะครับอย่างเช่น อย่างนี้นะครับมันยาวมันไม่สวย ถึงเราได้มาสวยๆนะครับได้มาสวยๆเลี้ยงไปสักพักมันก็ยาวนะครับ อย่างนี้นะครับ ได้มาสวยๆสั้นๆอย่างนี้นะครับใบใหญ่ๆ ใบ สมบูรณ์แล้วแต่ว่าพอเอามาอยู่กับเราทำไมมันยาวนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการ ดูแลนะครับเบื้องต้นซึ่งไม่มีอะไรมากเลยนะครับไม่มี เทคนิคอะไรมากเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับนี่นะครับก็จะเห็นใช่ไหมครับว่า มันสั้นเพราะว่าอะไรนี่นะครับ นี่ครับก็ อันนี้ก็จะเป็นรอยผมตัดนะครับถามว่าตัดเพราะอะไรนะครับ ตัดเพราะว่าไม่ให้เขาโตไปแล้วนะครับไม่ให้เขาสูงแล้วนี่อย่างนี้นะครับอย่างต้นนี้ ก็ผ่านการตัดมาหลายครั้งแล้วแล้วมันก็จะแตกออกมาใหม่เรื่อยๆนะครับ มันจะแตกมาใหม่เรื่อยๆแตกยอดมาใหม่เรื่อยๆเราก็ต้องตัดไว้นะครับนี่อย่างนี้นะครับ เนี่ยตัดยอดไปเลยครับ นี่นะครับแค่นี้เขาก็จะไม่โตแล้วครับเขาจะไม่ยาวแบบนี้แล้วนะเขาจะ นี่ อย่างเงี้ยมันยืดหาแสงมันยาวเราไม่ได้ตัดนะครับเราลืมแล้วก็ตัดทิ้งได้เลยพวกเนี้ยอย่างพวกเนี้ย นะครับ ตัดให้มันสั้นเลยนะครับ มันจะมีข้อตาอยู่นะครับมันจะแตกออกมาใหม่อย่างเงี้ยมันจะแตกออกมาใหม่ นะครับ นี่มันจะแตกออกมานะครับมันจะแตก ถ้ามันสูงไปเราก็ไม่พอใจเราก็ตัดได้เลย พอเราตัดแล้วนะครับ ก็คือต้นไม้มันจะไม่พุ่งนะครับแล้วอาหารมันก็จะมาเลี้ยงใบ อาหารจะมาเลี้ยงใบกับ ลำต้นเต็มที่นะครับ พวกลำต้นพวกนี้ก็จะโตไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่ อย่างถ้าเราเนี่ยครับอย่างใบเล็กๆพวกนี้นะครับ ก็คืออันนี้ผมไม่ได้ตัดนะผมปล่อยยาวแล้วทีนี้เพิ่งมาตัด ใบมันก็จะเล็กนะครับ ไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ว่าถ้าปล่อยไปสักพักนะครับใบเขาจะอ้วน อ้วนใหญ่แบบนี้นะครับใหญ่มาก เนี่ยครับอย่างนี้ ใบจะใหญ่เนี่ยครับอย่างนี้ก็ ตัดเราไม่พอใจแล้วก็ เนี่ยครับเห็นข้อตาไหมครับมันจะมีข้อตาอยู่นะ นี่จะมีข้อตา เราตัดตรงข้อตาก็ได้ตัดเนื้อข้อตาหรือว่า เนี่ยข้อตาตรงนี้ก็มีนะครับมันจะแตกมาเนี่ยตรงนี้เป็นตุ่มเนี่ยครับแล้วเราตัดตรงนี้ก็ได้ ถ้ากรรไกรไม่คมมันก็จะเหนียวนะครับตัดยากอยู่เหมือนกัน ถ้ากรรไกรไม่คม ก็ นี่นะครับ มันก็จะได้ฟอร์มที่ดูดีนะครับไม่ให้มันพุ่งอย่างนี้ นะครับนี่อย่างต้นนี้ก็ตัดได้เลยนะครับเนี่ย ต้นนี้เห็นไหมครับ มันก็จะเริ่มสูงแล้ว นี่มันพุ่งมานะเราตัด ต้นนี้ ผ่านไปไม่กี่เดือนเองนะครับที่รอยผมตัดเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็ใบเล็กๆเท่านี้แหละแต่พอผมตัดแล้วใบมันก็อ้วนใหญ่เนี่ยครับตัดยอดทิ้งไปเลยเราพอใจฟอร์มแล้ว เราไม่สนใจละ เราอยากได้ฟอร์มแค่นี้ละเนี่ยอยากฟอร์มสวยประมาณนี้นะครับเห็นไหม นี่ประมาณนี้ มันก็จะได้ฟอร์มที่สวยนะครับ นี่ อย่างนี้ก็อันนี้ก็ตัดหลายรอบแล้วนะครับเตี้ยๆอย่างนี้ อันนี้ก็ อาจจะกว้างไปหน่อยเดี๋ยวค่อยมัดรวมกันก็ได้ เดี๋ยวไปดูอันอื่นที่เราปล่อยทิ้งนะครับไม่ได้ทำเนี่ยครับอย่างนี้นะครับเนี่ยมันก็ยาวนะครับเต็มเลย นะครับ โอเคครับนี่นะครับก็เป็นเทคนิคนะครับก็จะ มาแนะนำ มา สำหรับคนที่เพิ่งเลี้ยงนะครับแล้วก็เจอปัญหา ก็มีปัญหา อะไรก็สอบถามมาได้ครับสำหรับบัวบกโขดนะครับ ผมก็เลี้ยงมาได้ประมาณปีกว่าแล้วนะครับกว่าจะหาจังหวะได้ ซึ่งไม่ค่อยมีความรู้นะครับ ก็ทิ้งไว้ตามมีตามเกิดแต่ว่า ไม่เคยสวยสักทีนะครับ อันนี้ก็เพิ่งมา ก็สังเกตมาเรื่อยๆนะครับ ก็ได้อย่างที่ตั้งใจแล้วนะครับอย่างที่ต้องการแล้วนะครับสำหรับบัวบกโขดนะครับ นี่ครับโอเคครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บอนไซพรีวิวสวัสดีครับ